สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พี่น้องมื้อนี้ฝนตกมื้อเช้านี้ฝนตกฮู้ก็หยุดฝนฮู้ก็หยุดพี่น้องตอนนี้ก็9 โมงแล้วก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเนาะมื้อนี้ก็เบิ่งชื่นแฉะเนาะมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศเว้าก็บ่ออกดอกพี่น้อง มันไอ้ลิ้นแข็ง <laughs> หนาวจนลิ้นแข็งว่าซั่นๆเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องลมก็ลมเนาะของก็กระจุดกระจายเนาะคนก็มาขายน้อยเดียวพี่น้องคนก็มาขายน้อยเดียวหนึ่งเนาะไอ้เมฆก็หลายพี่น้องเพิ่นนับคันได้เลยนะมื้อนี้บรรยากาศก็มื้อนี้ก็หนาวลมลมมาหลายมื้อแล้วลมมา2-3มื้อ4-5มื้ออาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องลมแรงขนาดเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลเนาะเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของฤดูหนาวเดือนหน้าก็สิเข้าฤดูสปริงเนาะฤดูใบไม้ผลิเนาะพี่น้องนี่ร้านนี้ก็เป็นร้านขายผลหมอกละไม้เนาะก็บ่ค่อยมีปัญหาอิหยังหลายเพราะว่ามันบ่ได้ฝนตกฟ้าร้องมันก็บ่เป็นหยังอะนะพี่น้องเนาะก็ข้อยก็บ่ได้ของหลายดอกข้อยก็เลยซื้อเสื้อผ้าให้เจสสิก้าพี่น้องร้านค้าก็สิขายดีแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันบ่มีคน <laughs> มันบ่มีคนมาขายหลายนะบ่มีไผมาแย่งลูกค้าเนาะนะพี่น้องบรรยากาศวันนี้ก็ตามที่เห็นพี่น้องลมแรงลมปลิววืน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 อยู่บรรยากาศมื้อนี้เดี๋ยวถามไปเบิ่งกันพี่น้องว่าข้อยสิได้อิหยังมาให้เบิ่งแหน่เนาะ
Still can if you want.
ฮะ
Wouldn't we have some money in the bank if we bought the Haxby here or not?
เนาะ
No. Well, how much is it?
220,000.
Well, the Haxby?
Yeah.
Here, now, only 200,000.
Yeah, before when
No, I meant now.
now have to be about 350,000.
I don't think so.
มอง
That's a big house.
ซื้
Is it?
อไอ้ไป car boot sale แล้วล่ะพี่น้องเขาก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งบ้านเนาะหมู่บ้านนี่เนาะอยู่เกนบราตอนแรกข่อยก็ว่าสิซื้ออยู่นี่ล่ะพี่น้อง
I'll take a left.
สวยเนาะ
It's not too bad.
อืมว่าจะซื้ออยู่นี่ล่ะพี่น้อง
Which one was it again? Is that one with the brown door?
Where brother?
They got slidey garages.
Yeah.
Are they cheap garages then?
A bit small garage.
So that's a Haxby there.
Yeah.
And it's, yeah, well, it's not detached. Yeah? No?
Don't know, don't know.
I thought they were detached.
They have detached somehow.
Hack be here, hack be here there in the left.
Take a left. Cul-de-sac. Cul-de-sac.
Yeah, Haxby.
That one is a Haxby, is it?
That one Haxby too, that one.
Where's the garage then?
There, small, very small.
Where?
There.
The garage where?
Oh no.
Nothing.
There.
That's a Haxby over there, look. Isn't it?
Oh yes.
But the garage door is
Quite small บ่
it's too small. But it was nice inside though. And yeah, so that's about how much?
202,000, I think.
No, now, Supan, why?
Now I don't know.
Why don't you say?
How I supposed to know somebody?
I don't want to know what was the price. 5 then. 3 maybe. 4. This way, turn right. What about the one in the corner then?
This one, that one.
What's that one then? You got to share your drive with someone. <laughs> Oh, that's stupid. Okay.
Yes. What is that one? The yellow one here. Can go out straight ahead and all different.
Yeah, that's the estate where they park all the other estate, you know. And maybe by doing that, because when you build a development, you still after 10 years or something, if you're a builder, you offer the buyer 10-year NHBC guarantee kind of thing. Whether they actually fix anything, I don't know, but yeah. Which one's a Haxby here then?
I quite.
That one. That one's not. They like to leave their cars everywhere, you know? And vans, and, you know? Because there's nowhere to park them, no?
Yeah.
Because you get 2 inches of garden there. And that one there, there's 1.5 meter by 1. Whole Foods.
มาถิ่มขยะพี่น้อง แต่ว่าไอ้หมองถิ่มขยะมันเปิด9 โมงหรือ10 โมงก็เลยพากันไปยาไอ้ไปขี่รถเลาะเบิงอะนะพี่น้องบ้านบางหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องกะ ตอนแรกก็ว่าสิซื้ออยู่หันละก่อนที่จะมาซื้อบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้นะพี่น้องแต่ว่าก็เลยเปลี่ยนใจบ่ได้ซื้อเนาะ
Hmm?
เมื่อเช้านี่ฝนตกเทิงหนาวพี่น้องเทิงหนาวเทิงลมเนาะ ตอนนี้ก็แดดออกล่ะ Still windy or not you think? ไอ้ทางหน้าเฮานี่พี่น้อง เป็นบ่อน้ำมันพี่น้องนี่บ่อน้ำมันนี่บ่ นี้เรากำลังจะไปทิ้งขยะ ไปทิ้งขยะอยู่ที่ หมองนี้ก็จะเป็น area ที่เป็น บริษัทห้างร้านเนาะ เป็นคล้ายๆว่าโรงงานนะพี่น้อง เป็นโรงงานเป็นไอ้หมองขายของเฟอร์นิเจอร์เอียงเกิน ถิ่มขยะ จัดงานปาตรงปาตีก็มาในนี่ละพี่น้องเป็นโรงงาน สหกรรมท่านก็ไม่ถิ่มขยะพี่น้อง พนักงานถิ่มขยะ
What? Can you take a video of the idiot behind me?
No, yeah.
Yeah, say hello, wave at the camera, I'm stupid.
<laughs> ไฟแดง
Here you go. Some of the red things on the side of the car.
ติดไฟแดง
Who?
ไฟแดง
What does that mean?
Red light.
You don't say that when someone's parked, they're waiting for the green light, and you're talking about the red light. You know, it's <laughs> stupid again. I want to go to be.
หอดเงินงานดอกพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะมาเติมลม Why you not break wind and put in your tire?
That's a good idea.
Huh?
Free air, huh?
Yes.
Your jokes are getting better.
<laughs> เออ
Yeah.
เพราะว่าคือบ่ตดใส่อันยางลมมาจังบ่ได้มาเติมยากค่ะว่าหัวเติมหัวเติม บ่ได้ให้เมื่อง่ายดอกพี่น้องเพิ่นว่า เติมลมแล้ว เพิ่นสิ เพิ่นจะอิหยังล่ะ เพิ่นจะ เขาไปช้อปปิ้งอีกเพิ่นว่าโอ้ยพ่อใหญ่จะเป็นมักช้อปปิ้งอีหลี
You see this car wash over here? That's what I want, to have a car that the aerial on top of the car is not, can't be broken because ours sticks out, yeah? But on those cars,
อ๋อ มันก็กำลัง
different type of aerial setup, you know?
นี่เลยเขากำลังล้างรถอยู่พี่น้อง ถูใช่ไหม
I washed my car the other day, but it was a windy day and all the water came all back in my face half the time. <laughs>
ช้อปปิ้งอีกแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ช้อปปิ้งเบิดไป70มาช้อปปิ้งอีกแล้วพ่อใหญ่จะเป็นละมักช้อปปิ้ง มักอีหลีอีเหลือ <laughs> กินน้ำก็สิบ่ทัน โอ้ย เอา you have £1 or not?
อายุอยู่นี่ต้องเอาเงินใส่พี่น้องแต่ว่าอยู่ลินคอนไม่ต้อง เพราะว่าอยู่นี่ลางเทื่ออันบ้านอพาร์ตเมนต์เขาอยู่ใกล้ๆนะพี่น้องลางเทื่อเขาเอารถเนี่ย จูงไปเฮือนเขานะ <laughs> แล้วก็เอาไปถิ่มซุกไว้ทั้งข้างไอ้ทางถนนจังซี้นะพี่น้องเขาก็เลยให้เอาเงินเสียบใส่คล้ายๆว่าให้เช่านะให้เช่าเอา ซื้อแล้วล่ะพี่น้องก็ซื้อพิซซ่าซื้อน้ำยา
That interesting or
ล้างจานหึ
That's too silly, that one, isn't it? The one with the unicorn.
<laughs> She grow up already. She not 9 year old girl.
Something like that?
Yeah.
Maybe.
อือฮึแล้วก็ไล่ข่อยมานั่งถ่ายอยู่พี่น้องช้อปปิ้งเสร็จแล้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้วกำลังสิเมือเออพนักงานเก็บของขึ้นรถแล้วก็เอารถไปเก็บแล้วพี่น้องเขาก็นั่งถ่ายอยู่ในรถเนาะงานนอกบ้านนี่เป็นงานของเธอถ้าเขาไปในบ้านแล้วข่อยสิบ่ได้นั่งเลยนะพี่น้อง <laughs> แดดออกแล้วเบิ่งว่าหันนี่ฝนตกตอนย่างเขาไปช้อปปิ้งตอนนี้ก็แดดออกแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังทางกลับเฮียนแล้วคลิปนี้ก็สั้นนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามได้สมาบอกให้ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ